สวัสดีจ้า มื้อนี้ร้านช่างแม็กยางยนต์เนาะจ้า ออกมาบริการปะยางให้ลูกค้าเนาะจ้า บริ ปะยางเปลี่ยนยางบริการนอกสถานที่ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเนาะจ้ะพี่น้อง มื้อนี้มาเฮ็ดอยู่ชลประทานเนาะจ้ะพี่น้อง ชลประทานหนองบัวลำภูเนาะจ้ะ อันนี้เป็นสำนักงาน สจจเก้าเนาะจ้ะ หรือว่าคันคูน้ำเรานี่ล่ะเนาะจ้ะพี่น้อง นี่ล่ะจ้ะ บรรยากาศ นี่รถจอดอยู่ในโรงรถเนาะจ้ะ รถยางรั่ว ล้อ ล้อหน้าขวาเนาะจ้ะ แบนเลย บรรยากาศดีบ่พี่น้อง บรรยากาศดีเด้อจ้า อยู่เทิงภู อืม ลูกช่าง นี่จ้ะ ถ่ายบรรยากาศให้เบิ่งเนาะจ้ะ
ขอกลับไปอ่านได้ไหมพ่อ
ระหว่างที่ช่างเฮ็ดงาน
ขอกลับไปอ่านได้ไหมพ่อ
ลูกช่างก็แล่นเล่น นี่ล่ะจ้ะ ถ้าเกิดว่ารถผู้ใดยางรั่วยางแตก ก็เอิ้นใช้บริการช่างแม็กได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงได้เลยเลยจ้ะ นี่ล่ะจ้ะ ถ้าผู้ใดบ่มีเบอร์โทรบ่มีอิหยังจั่งซี้ เข้าไปใน Google เด้อจ้ะ เข้าไปใน Google ไปพิมพ์คำว่าปะยางน่ะจ้ะ มันจะขึ้นร้านปะยางที่อยู่ใกล้คุณเนาะจ้ะ นี่ล่ะจ้ะ ถ้าเกิดว่าอยู่ในเขตพื้นที่หนองบัวลำภูเรานี่ มันก็สิขึ้นร้านช่างแม็กเนาะจ้ะ มันก็สิได้
รับปางรับปางก็ขึ้นอยู่เลย
ได้ ได้เบอร์โทรของร้านเรามาเนาะจ้ะเนาะ ก็สิได้เอิ้นใช้บริการกันจั่งซี้เนาะจ้ะ ภูพิงจะช่วยพ่อทำงานเหรอคะ อันนี้รถเพิ่นยางรั่วเนาะจ้ะ ก็เป็นรถคนรู้จักกันนี่ล่ะจ้ะ เป็นรถหมู่ รถเพื่อนสนิทที่รู้จักกันเนาะจ้ะเนาะ รถเพิ่นยางรั่ว
ไป ไปอยู่หลังรถกระบะเรา อยู่หลบในรถเขาได้กึ่งไว้ดิ
ช่าง ช่างน้อยพี่น้อง ช่างน้อย ช่วยงานพ่อกับแม่เนาะจ้ะ นี่ล่ะจ้ะ ช่างก็สิมาเช็กลมเนาะจ้ะ เช็กลมแล้วแล้วก็จะปะยางเนาะจ้ะ คลิปนี้แม่ติ๊กก็สิขอจบก่อนเนาะจ้ะ ไว้เจอกันคลิปหน้าเนาะจ้ะ สวัสดีจ้า